คุณผู้ชมคะนี่นะคะ ตอนนี้อยู่กันที่แนวชายแดนนะนู่นนู่นแนวนู้นเนี่ยเทือกเขาตะนาวศรีนะเป็นแนว ชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมา แต่ถ้าอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีเขาสามลูกสามชั้น นี่แหละเป็นพื้นที่ที่บรรดาพี่น้องแรงงานชาวเมียนมาลักลอบเข้ามาเขาบอกว่าเดินกัน สามสี่ วันเลยนะคะข้ามเขาเนี่ยนะคะมีโหหลายทางซึ่งทางทหารโดยกองกำลังสุรสีห์แล้วก็ฉฉกจงอางศึกเนี่ยนะคะใช้ความพยายามทุกอย่างนะคะในการที่จะสามารถดักจับกุมคนเหล่านี้ได้นะคะใช้ทั้งเทคโนโลยีใช้ทั้งการข่าวแล้วก็ใช้ความพยายามหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามดูว่าเขาใช้อะไรกว่าที่เราจะเห็นถึงการจับกุมแรงงานเหล่านี้ค่ะ
ตามปกติแล้วนะคะกองกำลังสุรสีห์โดยฉกจงอางศึกนะคะหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกเนี่ยจะดูแลพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่งนะคะมีพื้นที่ที่อยู่ติดกับเมียนมาเนี่ยนะคะความยาว สองร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรนะคะแล้วก็มีช่องทางธรรมชาตินี่นะคะมากถึง สามสิบสี่ ช่องทางนะคะทั้งหมดนี้อยู่ใน แปด อำเภอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีชุดลาดตระเวนเดินเท้านะคะก็จะเป็นทหารไปกันเป็นหมวดเนี่ยนะคะแล้วก็หมวดหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะมีคนที่เป็นผู้นำนะคะผู้นำเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าเขาจะมีธงไทยติดตัวแบบนี้นะคะเพื่อให้เห็นว่านี่เป็นกำลังทหารไทยนะคะเนื่องจากว่าชุดลาดตระเวนเดินเท้านี้นะคะจะต้องเดินเลียบชายแดนไทยเมียนมานะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะอันนี้เพื่อว่าถ้าเจออะไรที่สิ่งผิดปกตินะคะก็จะได้จับกลุ่มหรือว่าปฏิบัติการในการต่อต้านสิ่งผิดกฎหมายนั้นทันทีนะคะนอกจากนี้นะคะเขายังใช้ เทคโนโลยีใช้อุปกรณ์นะคะเช่นนี่เลยนะคะ กล้องวงจรปิดทั้งแบบเคลื่อนที่และประจำที่เนี่ยเอาไปตั้งวางไว้ตามช่องทางต่างๆช่องทางธรรมชาตินะคะแล้วก็ลิงก์กับแอปลิงก์กับภาพนะคะนี่นะคะก็จะได้เห็นภาพแบบนี้นะคะแรงงานเมียนมานะคะลักลอบเข้าเมืองมาปุ๊บนะก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปพื้นที่ทันทีนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ใช้นอกจากเครื่องกล้องวงจรปิดแล้วนะคะเขาก็จะใช้กล้องตาเดียวนะคะกล้องตาเดียวเนี่ยเอาไว้ส่องได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะต้องใช้อุปกรณ์มาช่วยนะคะเลยมีการลิงก์กับแอปพลิเคชันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทางทหารนะคะหน่วยเฉพาะกิจฉกจงอางศึกเนี่ยนะคะก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงให้เอาเทคโนโลยีมาใช้ได้นะนอกจากนั้นก็มีลวดสะดุดนะคะนี่แหละนะคะเหมือนระบบเซ็นเซอร์เป็นระบบเฝ้าตรวจชายแดนนะคะถ้ามีการเดินสะดุดนะคะก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนมายังฝ่ายทหารนะก็จะเอากำลังเข้าไป จู่โจมในการจับกุมนะคะนอกจากลวดสะดุดแล้วนะคะก็จะใช้โดรนนะคะในการบินลาดตระเวนบินตรวจนะคะหรือในกรณีที่ได้การข่าวมาแล้วนะว่าหรือว่าได้ภาพแจ้งเตือนมาแล้วว่ามีพี่น้องกำลังเข้ามานี่นะคะชาวเมียนมากำลังเข้ามาก็จะส่ง โดรนขึ้นไปบินแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะส่งกำลังทหารตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็หน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะไปซุ่มนะคะซุ่มตาม ป่าเขาตามกอหญ้านะคะเพื่อที่จะรอจังหวะที่ กลุ่มเมียนมานะคะกลุ่มแรงงานเมียนมาเนี่ยลักลอบเข้ามานะคะซึ่งนอกจากใช้เครื่องมือแล้วนะก็จะใช้ในการหาข่าวนะคะเช่น เวลาเราจับบรรดาแรงงานเมียนมาได้เนี่ยก็จะมีการสอบถามว่ามายังไงอะไรยังไงนะคะก็เป็นข้อมูลรวมทั้งเรื่องของการข่าวนะคะอันนี้เราก็จะเห็นอ่ะนะคะเขาเดินมาเนี่ยอันนี้เป็นการสาธิตนะคะเพราะว่าในทางเป็นจริงเนี่ยนักข่าวเราจะไปซุ่มเนี่ยก็คงอาจจะเป็นที่สังเกตของกลุ่มแรงงานนะคะอันนี้เขาก็เลยมีการสาธิตให้ดูนะคะว่าเมื่อไปซุ่มแล้วเนี่ยนะคะเมื่อเจอมาแบบนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำอย่างไรนะคะเนี่ยเราก็จะดูได้นะคะว่าอ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเดินมานี่ถือว่ายังน้อยนะคะปกติเนี่ยนะคะมากันเพียบเลยนะห้าสิบ หกสิบหรือเป็นร้อยกว่าคนนะคะเจ้าหน้าที่ที่ซุ่มอยู่เพราะว่ามีการข่าวแจ้งเตือนมาแล้วเนี่ยก็จะปรากฏตัวนะคะแล้วก็สั่งให้ทางแรงงานเนี่ยนะคะอย่าหนีหยุดนิ่งนะคะแล้วก็ให้นั่งเข้าประจำที่นะคะเพื่อที่จะทำการตรวจนะคะตรวจอุณหภูมินะคะเรื่องของการคัดกรองโควิดนะคะดูว่ามีไข้หรือเปล่านะคะ สามสิบเจ็ดจุดสาม นี่ที่นี่เขาเอา สามสิบเจ็ดจุดสาม นะคะไม่ต้องรอให้ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะเพื่อไปคัดกรองอีกทีก็จะมีนี่นะคะเจ้าหน้าที่ทหารใส่ชุด พี พี อี นะคะของกองกำลังสุรสีห์เนี่ยมาทำหน้าที่ในการตรวจเลยนะคะอ่ะนี่ก็เรียกว่าเป็นชีวิตของทหารชายแดนนะคะที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ แม้ว่าตามนโยบายรัฐบาลนะคะจะให้มีการนำเข้าแรงงานต่างด้าวโดยถูกกฎหมายนะคะจากลาวเมียนมาและกัมพูชาตั้งแต่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะแต่ปรากฏว่านะคะที่ชายแดนนะคะโดยเฉพาะที่ประจวบในพื้นที่ของฉก.จงอางศึกเนี่ยนะคะยังคงจับกุมแรงงานเมียนมาลักลอบเข้าเมืองได้วันละกว่าร้อยคนนะคะมากันทีเพียบเลยอย่างนี้นะคะทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ให้ปากคำนะคะว่ามาจากพื้นที่ตรงข้ามก็คือจังหวัดมะริดนะคะมาจากทวายมาจากมะละแมงย่างกุ้งพะโคนะคะมาจากหลายพื้นที่ในของเมียนมานะคะแล้วก็มีออเดอร์จากผู้ประกอบการนะคะให้มาทำงานที่ไม่ว่าจะเป็นสระบุรีปทุมธานีสมุทร สงครามสมุทรสาครนะคะในกรุงเทพเองก็มีนะคะแล้วก็ในหลายจังหวัดในภาคกลางนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อออเดอร์ยังมีนะคะก็จึงยังคงมีความต้องการนะคะในการที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยด้วยการลักลอบเข้ามาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทหารจึงยังคงต้องวางเข้มนะคะเรื่องของกำลังเหมือนเดิมนะคะซึ่งทางบก.ทัพไทยเนี่ยได้มีการอนุมัติให้เพิ่มกำลังทหารนะคะจำนวนสี่กองร้อยนะให้แก่กองกำลังป้องกันชายแดนรอบด้านนะคะเพื่อสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวเพราะว่าเกรงว่านะคะจะเอาเรื่องของเชื้อโควิดสายพันธุ์ต่างๆเข้ามาด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะคะเราก็ต้องระวังสายสายพันธุ์โอมิครอนด้วยนะคะอ่ะนอกจากนะคะกำลังทหารที่จะมีชุดตระเวนลาดตระเวนเดินเท้าแล้วนะคะก็ยังเพิ่มหน่วย อาร์ ดี เอฟ นะหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วนะคะหรือว่า Rapid Deployment Force นะคะ อาร์ ดี เอฟ เนี่ยนะคะอันนี้เป็นของฉก.จงอางศึกนะคะก็มาเสริมกำลังด้วยนะคะโดยหน่วย อาร์ ดี เอฟ นี่นะคะเขาก็จะเข้าพื้นที่นะคะเข้าไปออยู่ในพื้นที่เลยนะคะเพราะว่าถ้าได้รับการแจ้งเตือนมานะคะว่าเกิดเหตุหรือว่ามีการลักลอบเข้ามาเนี่ยนะคะก็จะได้เข้าพื้นที่ไปปฏิบัติการได้ทันทีนะคะในการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวนะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับรูปแบบการทำงานของฝ่ายทหารด้วยนะคะเพื่อที่จะ seal border นะคะหรือว่า seal ชายแดนนะคะป้องกันการลอบเข้าเมืองนะคะพร้อมกับมีเชื้อโรคมาด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของทหารที่ยังคงทำกันอยู่ในพื้นที่ชายแดนค่ะนะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของทหารนะคะที่เป็นหน่วยลาดตระเวนเดินเท้าในพื้นที่ชายแดน
บนเขา
อ่าไปถึงไหนคะแนวตะนาวศรี
ค่ะ
ครับขึ้นไปบนสันสันของแต่ละเขาอะครับ
อ่า แล้วคือยังไงก็คือไปก็นอนในข้างในเลย
ใช่ ครับแล้วแล้วแต่ภารกิจของของในแต่ละวันว่าครับว่าจะให้นอนหรือว่า
อ่าที่ได้รับมอบหมาย
จะให้กลับ
อืม
ลองตอนไหนอะไรประมาณนี้
อืมก็คือลาดตระเวนป้องกันสิ่งผิดกฎหมายโดยเฉพาะช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของลักลอบ
ครับ ใช่ คนครับ คนคน
อืม
คนเข้า
ที่เคยออกไปนานที่สุดนี่เดินกี่กิโล
โอ้ เป็นวันนะครับ <laughs> เดินเป็นเดินเป็นวันครับ
เป็นวัน <laughs> มันเออโอ
เดินเป็นวัน
้
เดินตั้งแต่เช้ายัน ยันเย็นนะครับไปกับ
เพื่อนเพื่อน
ครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆคือหน่วยด้วยกันหน่วยด้วยกันไปด้วยกันครับ
อ่าร่วม ก็คุ อ่า กำลังใจกำลังใจของเราคือเพื่อนเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงาน
ครับก็ก็คือเนี่ยครับชุดใช่ครับชุดในชุดปฏิบัติงานนะครับ
อืม
ต้องให้กำลังใจกัน
อืม
ผมว่าทำตอนนี้ทำเพื่อประชาชนในประเทศนะครับ
อืม
กันโรคกัน โรคภัยเข้าประเทศครับ